ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Thai War Machines ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักเทคโนโลยีทางทหารที่ทรงพลัง ล้ำสมัยและน่าทึ่งจากทั่วโลกพร้อมมุมมองที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยและภูมิภาคของเรา วันนี้เราจะพาคุณดิ่งลึกเข้าสู่โลกของการบินเชิงยุทธศาสตร์ และทำความรู้จักกับเครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดหนักที่มีชื่อเสียงระดับตำนาน ซึ่งตอนนี้ได้รับการอัปเกรดใหม่ล่าสุดอย่าง 2026 New Tu-160 หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ White Swan ด้วยรูปร่างที่เพรียวบางสวยงาม Tu-160 เป็นสัญลักษณ์ของพลังทางอากาศมานานหลายทศวรรษ และเวอร์ชั่นใหม่ปี 2026 นี้ได้ยกระดับความสามารถไปอีกขั้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เตรียมพบกับการเจาะลึกด้านการออกแบบ เทคโนโลยีระบบอาวุธ และความสำคัญต่ออนาคตของยุทธศาสตร์ทางอากาศทั่วโลก Tu-160 เป็นเครื่องบินที่สร้างชื่อเสียงในยุคสงครามเย็น ถูกออกแบบมาเพื่อนำส่งอาวุธนิวเคลียร์และอาวุธทั่วไปด้วยความเร็วเหนือเสียงในระยะทางไกลข้ามทวีป เป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและเร็วที่สุดในโลกมานานหลายปี แต่เมื่อเทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้า แม้แต่ตำนานก็ต้องปรับตัวและนี่คือเหตุผลที่เกิดการอัปเกรดในปี 2026 ซึ่งไม่ใช่เพียงการปรับปรุงเล็กน้อย แต่เป็นการยกระดับครั้งใหญ่ทั้งโครงสร้าง วัสดุอิเล็กทรอนิกส์และระบบอาวุธเพื่อให้พร้อมรับมือสมรภูมิในศตวรรษที่ 21 ภายนอกยังคงมีปีกปรับมุมได้อันเป็นเอกลักษณ์ ช่วยให้บินได้ทั้งความเร็วสูงและความเร็วประหยัดพลังงาน แต่ถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์ พื้นผิวที่เรียบเนียนเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ และระบบล้อที่แข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับน้ำหนักมากขึ้น ตัวโครงใช้วัสดุคอมโพสิตที่เบากว่าแต่แข็งแรงกว่า ทำให้บินได้ไกลขึ้นโดยใช้เชื้อเพลิงน้อยลง สำหรับเครื่องบินยาวกว่า 54 เมตร การประหยัดน้ำหนักและเพิ่มประสิทธิภาพแบบนี้มีความหมายมาก ภายในห้องนักบินมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากแผงหน้าปัดแบบเก่าไปสู่จอแสดงผลดิจิทัลความละเอียดสูงแบบสัมผัส พร้อมระบบควบคุมการบินที่ทันสมัย นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ ระบบนำทางผ่านดาวเทียม และเครื่องมือวางแผนภารกิจที่ครบถ้วน ระบบออโต้ไพลอตที่ได้รับการปรับปรุงยังช่วยให้สามารถบินภารกิจยาวนานโดยลดความเหนื่อยล้าของนักบิน จินตนาการถึงการบินจากรัสเซียไปยังมหาสมุทรแปซิฟิกและกลับได้โดยไม่ต้องลงจอด เครื่องนี้ทำได้ หัวใจสำคัญของ Tu-160 รุ่นใหม่คือเครื่องยนต์ NK3202 ที่ได้รับการอัปเกรดให้กำลังมากขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้นและเชื่อถือได้มากขึ้นทำให้สามารถบินด้วยความเร็วสูงกว่ามัค 2 เมื่อจำเป็นหรือบินต่อเนื่องด้วยความเร็วสูงแบบซับโซนิกได้นาน ความเร็วระดับนี้ทำให้เจาะลึกเข้าไปในน่านฟ้าของศัตรูก่อนที่พวกเขาจะมีเวลาตอบสนอง และเมื่อผนวกกับความสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ระยะปฏิบัติการจึงครอบคลุมเกือบทั่วโลก เรื่องอาวุธคือจุดที่ Tu-160 รุ่น 2026 แสดงพลังได้อย่างแท้จริงช่องเก็บอาวุธภายในสามารถบรรทุกได้หลากหลาย ตั้งแต่ขีปนาวุธร่อนระยะไกลกว่า 5,000 กิโลเมตร ระเบิดนำวิถีแม่นยำสูงอาวุธความเร็วเหนือเสียงไปจนถึงระบบปล่อยโดรนแต่ละลำสามารถบรรทุกน้ำหนักรวมถึง 45,000 กิโลกรัมมากว่าที่ฝูงบินขับไล่ทั้งฝูงสามารถทำได้ในภารกิจเดียว ความยืดหยุ่นนี้ทำให้มันเป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่หลากหลาย แล้วทำไมประเทศไทยต้องสนใจเครื่องบินลำนี้ คำตอบคือการเข้าใจขีดความสามารถของระบบเชิงยุทธศาสตร์ระดับนี้ช่วยให้เราวางแผนรับมือในอนาคต แม้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะไม่ได้มีเครื่องบินแบบนี้ แต่ประเทศมหาอำนาจในภูมิภาคกำลังเพิ่มขีดความสามารถโจมตีระยะไกล การมีอยู่ของเครื่องบินทิ้งระเบิดระดับโลกเช่นนี้ย่อมส่งผลต่อสมดุลกำลัง การวางระบบป้องกันภัยทางอากาศและยุทธศาสตร์ด้านการทูต อีกจุดที่โดดเด่นคือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย สามารถรบกวนเรดาร์ของศัตรูปล่อยเป้าลวงอินฟราเรดและป้องกันตัวเองจากขีปนาวุธนำวิถีได้ ระบบเซ็นเซอร์สามารถตรวจจับภัยคุกคามได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตร และตอบโต้ได้ทันที แม้ Tu-160 จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบเหมือน B-2 Spirit แต่รุ่น 2026 ก็มีการลดพื้นที่สะท้อนเรดาร์ลงมาก ด้วยการเคลือบวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์และการออกแบบให้ผิวต่อเนื่องเรียบเนียน รวมทั้งลดลายเซ็นความร้อนจากเครื่องยนต์ แม้อาจไม่หายไปจากจอเรดาร์แต่ก็ยากต่อการตรวจจับและตอบโต้ ในมุมยุทธศาสตร์ระดับโลก Tu-160 รุ่นใหม่นี้เป็นเครื่องมือยับยั้งเชิงนิวเคลียร์ แต่ก็ถูกปรับให้เหมาะกับภารกิจแบบอาวุธทั่วไปที่มีความแม่นยำสูง เพื่อใช้ในสถานการณ์ที่ไม่ต้องการยกระดับความขัดแย้งจนถึงขั้นนิวเคลียร์ สำหรับคนรักการบินการได้เห็น Tu-160 บินจริงเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่ง ปีกที่กางออกแล้วหุบกลับเมื่อเร่งความเร็ว เสียงคำรามของเครื่องยนต์และลำตัวขนาดมหึมาทำให้มันมีพลังดึงดูดสายตาอย่างมาก และตอนนี้ด้วยการอัปเกรดปี 2026 มันไม่ได้เป็นเพียงตำนานยุคสงครามเย็นอีกต่อไป แต่เป็นขุมพลังแห่งศตวรรษที่ 21 อย่างแท้จริง ถ้าสมมุติว่ากองทัพอากาศไทยต้องติดตามความเคลื่อนไหวของเครื่องบินแบบนี้ในภูมิภาค เราจำเป็นต้องใช้การประสานงานระหว่างสถานีเรดาร์ เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าและเครือข่ายข่าวกรองจากพันธมิตร การศึกษาการปฏิบัติการของ Tu-160 ช่วยให้เราออกแบบระบบป้องกันที่ดีขึ้น เข้าใจจุดอ่อนของเราและตระหนักถึงความจำเป็นขององค์การมีเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ ระบบป้องกันขีปนาวุธและเทคโนโลยีลาดตระเวนขั้นสูง สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการผสมผสานระหว่างเก่าและใหม่ โครงสร้างหลักยังคงรูปร่างดั้งเดิมจากยุค 1980 แต่ภายในถูกยัดเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนการนำรถสปอร์ตคลาสสิกมาเปลี่ยนเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่างและระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้เป็นรุ่นใหม่ทั้งหมด คุณจะได้เสน่ห์ขององค์การออกแบบเดิมพร้อมสมรรถนะของเครื่องใหม่ล่าสุด สำหรับผู้ชมรุ่นใหม่ในประเทศไทย Tu-160 คือบทเรียนว่าการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหารเป็นกระบวนการที่ไม่หยุดนิ่ง หลายประเทศเลือกที่จะอัปเกรดแพลตฟอร์มที่มีอยู่ แทนที่จะสร้างใหม่ทั้งหมดเพราะการปรับปรุงอาจเร็วและคุ้มค่ากว่า สุดท้ายนี้อยากให้คุณลองจินตนาการถึงปฏิบัติการที่ต้องใช้คนหลายร้อยคน ทั้งช่างวิศวกรนักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดินในการดูแลเครื่องบินลำหนึ่ง ทุกภารกิจคือผลงานขององค์การทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ มันไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังของชาติ ขอบคุณที่รับชม Thai War Machines หากคุณสนใจและอยากติดตามเรื่องราวของเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัยเพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่เราจะได้พาคุณไปสำรวจตั้งแต่เครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดจนถึงเรือรบสมรรถนะสูง เจอกันในตอนต่อไปรู้ทันสถานการณ์เตรียมพร้อมและอย่าลืมเฝ้ามองท้องฟ้า